はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมก็แล้วสู่เกม pso ทู New Genesis นะครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลงตัว Quest Battledia ของภูมิภาค Retem เขตทะเลทรายกันนะครับ ซึ่งสำหรับภูมิภาค Retem เนี่ยก็จะมีตัว Quest Battledia เหมือนกัน แล้วก็จะมี สอง สีเหมือนกันด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะขอพูดถึงสีเหลืองก่อนกันละกันนะสำหรับตัว Quest Battledia แบบสีเหลืองของตัว Retem เขตทะเลทรายนะครับจะอยู่ในโซนตรงกลางของ Retem เลยนะ แล้วก็จะอยู่ตรงบริเวณฝั่งขวาที่อยู่ออกไปนอกทะเลตรงนี้กันเลยนะครับกับตัว Yellow Portal Retem และนี่ก็เป็นจุด Portal ของตัว Battledia สีเหลืองของ Retem นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าอยู่ติดทะเลกันเลยนะ แล้วก็สำหรับการที่เราจะเปิดตัว Quest Battledia ได้ ก็จะเป็นต้องมีการใช้งานไอเทมด้วยนะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นไอเทมตัวนี้นะ B Trigger r e t e n a Yellow ซึ่งอันนี้นะครับบอกไว้ก่อนว่ารูปร่างของตัวไอเทมเนี่ยมันจะเหมือนกับของอันเก่าเลยนะ ก็ขอให้อ่านชื่อกันให้ดีๆนะครับ เพราะบางทีบางคนอาจจะรีบหยิบไอเทมเกินไป แล้วก็อาจจะเผลอไปหยิบของเก่ามาก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้อ่านชื่อตัวไอเทมให้ดีๆนะครับ อันนึงเนี่ยมันจะเป็นของฝั่ง Ario อีกอันนึงก็จะเป็นของฝั่ง Retem นั่นเองนะครับซึ่งต้องใช้ไอเทมตัวเนี้ยทั้งหมดห้าอันในการเปิด quest หนึ่งรอบ แล้วก็ไอเทมตัวนี้นะครับมันจะมีการ drop อยู่กับ monster ทุกตัวที่อยู่ในภูมิภาค Retem เขตทะเลทรายทุกตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถไปฟาร์มหากันได้ หรือว่าใครที่ไม่อยากจะไปฟาร์มหาเนี่ยก็สามารถไปซื้อกับคนอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนราคาเนี่ยก็จัดว่าไม่ได้แพงอะไรมากมายนะ ราคาประมาณสักหลักพันจนถึงหลักหมื่นเห็นจะได้ แต่ว่าอันนี้ก็ขอให้ไปดูราคาของแต่ละยานแต่ละเซิร์ฟเวอร์กันให้ดีๆก็แล้วกันนะครับซึ่งเราก็แค่ซื้อมา ห้า อันเนี่ยก็สามารถใช้ในการเปิดตัว quest ได้แล้วอ่ะแล้วก็ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของตัว quest กันดีกว่านะครับเราก็มากดที่ตัว Portal หนึ่งทีเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานนะครับ แต่ว่าการจะเปิดได้เนี่ย เราจำเป็นต้องมีการถือไอเทมตัว B Trigger เนี่ยไว้กับตัวด้วยนะ คือถ้าหากว่าเราไม่ได้เก็บไว้กับตัวอย่างเช่น อ่ะโยนเข้าคลังไป อ่ะเราจะเห็นนะครับว่าไอตัว Portal เนี่ยมันจะแบบปิดกันไปเหมือนเดิม แล้วเราก็ไม่สามารถทำการเปิดได้เพราะว่ามันต้องการให้มีตัวไอเทม Trigger เนี่ยอยู่ในไอเทมแพ็คของเรานั่นเองนะครับ อ่ะตอนนี้หยิบกลับมาก่อน โอเค หยิบกลับมาเป็นที่เรียบร้อยจำนวน ห้า อันนะครับ จากนั้นก็ทำการเปิดอีกรอบหนึ่งจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการกดสำรวจอีกหนึ่งครั้ง มันจะมีการบอกรายละเอียดของตัว quest นี้นะครับว่า quest เนี่ยมันมีรายละเอียดยังไงกันบ้าง ซึ่ง quest นี้นะครับมันจะมีชื่อว่า Retem Trooper แล้วก็ตัว quest นี้นะครับเราจะเจอกับ monster ที่เป็นเลเวลยี่สิบห้า นะ หมายความว่าถ้าหากใครที่จะมาลงแล้วก็ต้องการจะมาเก็บในเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยก็แนะนำว่าให้อยู่ในช่วงประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบเก้า นะครับ ก็คือบวกลบไป สี่ นะ แล้วก็ไอเทมที่เราจะได้รับทุกครั้งที่เรามีการจบ quest นี้ได้นะครับ ก็คือจะเป็นไอเทมตามนี้เลย ก็จะประกอบไปด้วยตัวหลอดแคปซูลนะครับ C Ability ขั้นที่ หนึ่ง หรือก็คือ Mastery ขั้นที่ หนึ่ง นะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยจะเป็นอ่า Glow Pim อ่า Glow Pim Sword บวก ยี่สิบ หนึ่ง อัน แล้วก็ Glow Pim Armor บวก ยี่สิบ อีก หนึ่ง อันนั่นเองนะครับ หรือก็คือมันจะเป็นดาบทองกับชุดเกราะทองที่ใช้สำหรับในการตีบวกของนั่นเอง แล้วก็ตัว quest นี้นะครับจะสามารถลดได้ก็ต่อเมื่อเรามีตัวแต้ม อ่า Battle Power เนี่ยตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบสี่ ขึ้นไป แล้วก็เป้าหมายในการผ่าน quest นี้ก็คือกำจัด monster ทุกตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็เงื่อนไขในการลงเนี่ยก็คือขอให้มาถึงที่นี่ให้ได้ แล้วก็ต้องมีแต้ม Battle Power ที่เยอะถึงตามที่กำหนดด้วยนะครับ คือเนี่ยมันจะมีการระบุไว้เลยว่า Battle Power ต้องสูงกว่าเท่านี้ถึงจะสามารถลงได้ แล้วก็จะมีอ่าอะไรนะเงื่อนไขในการล้มเหลวของ quest นี้ก็คือมีการใช้เวลามากกว่า ยี่สิบ นาทีขึ้นไปนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราจะได้เจอกับบอสตัวนี้ที่เป็นตัว โฟโตสุลันเชอร์นั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนที่เราทำการเปิด quest เนี่ยถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้มาแบบลงกันเป็นตี้ครบ สี่ คนเนี่ยผมขอแนะนำว่าให้มีการตั้ง password เอาไว้หน่อยนะครับ แล้วก็ทำการติ๊กอันล่างด้วยนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าหากเรามาเปิดดื้อๆเลย มันอาจจะมีการไป matching กับที่อื่นก็ได้ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าถ้าหากลงไม่ครบ สี่ คนก็ให้ตั้ง password ดักเอาไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับอาทีนี้เดี๋ยวผมก็จะพาไปลงตัว quest นี้กันนะ โอเค ไปกันเลย โอเค เข้ามาใน quest เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่เป็นการรอก่อนเปิด quest นะ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเรายังไม่สามารถเข้าไปได้ ซึ่งตรงนี้จะมีเวลานับถอยหลังอยู่ที่ หกสิบ วินาทีนะครับ แล้วก็ก็จะมีจุดที่แบบเป็นการเก็บในเรื่องของทั้งยาฟื้นเลือด แล้วก็เรื่องของยาชุบกันด้วย อ่า ตรงนี้จากนี้ไปก็แค่รอจนกว่าจะครบ หกสิบ วินาที แล้วเราก็ไปเริ่มเล่น quest นี้กันได้เลยนะครับ โอเค quest เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็จะ monster มาขวางทางเราเราก็แค่ทำการกำจัด monster ทั้งหมดไปนะ เพราะว่าถ้ายังกำจัดไม่ครบเนี่ย ทางข้างหน้าก็จะไม่เปิดออกให้เราสามารถไปได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ตี monster ตามทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ตัว quest เนี่ยมันจะมีตัวโดรนที่ให้เราอาทำลายทิ้ง และมันก็จะกลายเป็นพวกของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตัวโดรนเนี่ยมันจะมีการช่วยในการโจมตี แล้วก็จะมีการให้ buff กับเราด้วยนั่นเองนะครับ เออใช่ แล้วก็พูดถึงตัว buff เนี่ยในเรื่องของ buff นะครับสำหรับคนที่เป็นหัวหน้าปาร์ตี้ที่แบบมีการเสีย item trigger ในการเปิดตัว quest เนี่ยจะมี buff ที่แบบสมาชิกในปาร์ตี้คนอื่นเนี่ยจะไม่มีนะ ก็คือเป็น buff ที่แบบเป็นการเพิ่มในเรื่องของตัว อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวขอกระจาย monster ทิ้งก่อนอ่ะตรงนี้เราจะเห็นว่าเจ้าตัวโดรนเนี่ยมันก็จะมีการช่วย support กับเราอยู่เรื่อยๆด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นการสุ่มนะว่าบางทีก็อาจจะช่วย buff โจมตีอะไรอย่างนี้ก็อะไรก็ว่ากันไปอ่ะแล้วก็สลับตัว status นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมี buff อี เอ็กซ์ พี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมาด้วย ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นเฉพาะสำหรับหัวหน้าปาร์ตี้ที่มีการเสียในเรื่องของตัว item trigger เท่านั้นนะครับอาจากนี้ไปก็แค่ทำการกำจัด monster ตามทางไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จากนั้นก็จะมีจุดบินนะครับที่ให้เราสามารถใช้ตัว gliding เนี่ยในการบินขึ้นตามทางไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะมีจุดที่เป็นการเก็บในเรื่องของยาฟื้นเลือดอยู่เล็กน้อยนะครับอ่าแล้วเราก็ลงมาข้างล่าง แล้วก็ตี monster ตามทางไปเหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีจุดที่ให้เราสามารถล่อนขึ้นไปได้ แล้วก็ตรงนี้จะมีการแยกเป็นทางซ้ายขวานะครับ ก็คือจะไปทางไหนก็ได้นะ หรือว่าถ้าหากว่ามากันเป็นตี้เนี่ย ก็คือแบบแยกไปเลยว่าอ่ะสองคนไปฝั่งซ้าย อีกสองคนก็ไปฝั่งขวานะครับ เพราะตรงเนี้ยมันจะเป็นห้องที่มันจะมีแบบมีบรรยากาศตรงกลางเอาไว้อยู่ด้วย ก็คือถ้าหากว่าแยกกันมาตีเนี่ย ก็จะสามารถจบได้เร็วมาก แต่ว่าถ้าหากว่าไม่ได้รีบร้อนอะไรเนี่ย ก็แค่ทำการกำจัด monster อาแต่ละฝั่งนะครับ มันก็จะมีการเปิดในเรื่องของทางออกมาได้ด้วยเช่นกัน ก็แค่กำจัด monster ไปเหมือนเดิม โอเค แล้วก็เมื่อเรากำจัด monster ทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการ spawn monster ที่สุดท้ายออกมา ก็คือจะได้เจอกับตัวบอสฟอร์สุแลนเชอร์ที่แบบเป็นเวอร์ชั่นสีทองนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่กำจัด monster ทั้งหมดก็ถือว่าเป็นการจบ quest นี้กันแล้วนะครับ โอเค เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการจบตัว quest Battledia แบบสีเหลืองของ Retem เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายก็จะมีการสรุปว่าเราตายกี่ครั้งผ่านไปกี่นาที แล้วก็จะรับเรื่องของตัว อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ตัวไอเทมที่บอกไปในตอนต้นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยตัวหลอด ability นะครับ ก็คือ Capsule Ability หรือ Mastery แบบขั้นที่หนึ่งนะ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวดาบทองบวกยี่สิบ แล้วก็ชุดเกราะทองแบบบวกยี่สิบ กันด้วยนะครับ เพราะว่ามันคือตัวชุดเกราะที่ใช้สำหรับในการตีบวกที่มันจะมีในเรื่องของตัว Augment ที่แบบเป็นการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ในการตีบวกเนี่ยให้มันมากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะแบบมาหาของตีบวกหรือว่าอยากจะมาฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยก็สามารถมาลงตัว quest นี้กันได้นะครับโอเคครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดของตัว quest Battledia แบบสีเหลืองของ Retem นั่นเองนะครับ ก็เป็น quest ที่เหมาะสำหรับการเก็บในเรื่องของตัว อี เอ็กซ์ พี เหมาะสำหรับการหาของตีบวกแล้วก็ยังมีการได้รับเรื่องของตัวหลอดแคปซูลที่เป็น Ability หรือ Mastery ขั้นที่หนึ่งกันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับการเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ขอเตือนไว้อีกอย่างหนึ่งว่าการเก็บ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยด้วยความที่ว่า monster ใน quest นี้มันจะเป็นเลเวลยี่สิบห้า ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการบวกลบสี่ไปนะครับ หมายความว่าคนที่อยากจะมาลงเนี่ยก็ควรจะเป็นเลเวลประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด จนถึงเลเวลยี่สิบเก้า ก็คือถ้าหากว่าน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้เนี่ยในเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี มันก็จะมีการลดทอนลงไปจนแบบว่าไม่น่ามาลงกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าหากจะมาหาไอเทมก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งกันละกันเนอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเปิดตัว quest Battledia นะครับไม่จำเป็นต้องไปถึงตัวแท่นนะ คือถ้าหากว่าเรามีในเรื่องของตัวไอเทมอย่างเช่นตอนเนี้ยผมมีการถือตัว Bit Trigger อยู่ทั้งหมดห้าอันก็คือสามารถใช้ในการเปิด quest ได้ใช่ไหมเราก็แค่ทำการเปิดแผนที่ขึ้นมา แล้วก็คลิกไปที่ตัวจุด portal ได้เลยนะครับ มันก็สามารถใช้ในการเปิด quest ได้เหมือนกัน แต่ว่าในที่นี้ก็ต้องตรวจสอบเรื่องของสมาชิกในปาร์ตี้ดีๆนะครับว่ามีแต้ม Battle Power ถึงไหมมีการสวมของพอหรือเปล่าเลเวลโอเคหรือเปล่าก็อย่าลืมตรวจสอบเช็คกันก่อนที่เราจะเปิด quest กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือตอนที่เปิด quest เนี่ยถ้าหากว่าตี้ไม่ครบสี่คนก็แนะนำว่าให้มีการตั้ง password ของห้องเนี่ยเอาไว้กันสักหน่อยกันละกันเผื่อในกรณีที่มันจะมีใครแบบมาชิงด้วยกันละเนอะแล้วก็สำหรับใน part ต่อไปของ Battledia ก็จะเป็นแบบของสีม่วงของตัว Retem กันบ้างนะครับก็สามารถรอติดตามกันได้เลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน